เอาสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับมาแล้วหนึ่งท่านเนาะนะครับ มื้อนี้อาจจะไปไล่สด ท่วมทั้งใดแน่เนาะ เอฟ ซี คือมาหน่อยแต่เนาะบาดนี้ เสียงลมวือวือพี่น้อง สวัสดีเด้อสวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้พลอยห้ามาสายนะครับ มาสายอยู่จักหน่อยนะครับผม สด ตำลาวพอให้ห้ายี่สิบแปด มกราคมหกสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเพิ่งโทรมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พ่อที่ห้ากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผม รอให้พี่น้องมาจากน้อยก่อน นะครับคอยทักทายกันเนาะนะครับผม คอยห้ามาสายจากน้อยเด้อมือนี่นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับคุกคัก บางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะ เอามาช้าดีกว่าไม่มาเด้อพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวพอห้าขออนุญาตตั้งกล้องทางเพจนำก่อน พี่น้องทางเพจก็รออยู่นะครับบางคนบางท่านเพิ่นก็รออยู่นะครับ ผู้เพิ่นบ่รอเพิ่นก็บ่บ่เป็นหยังนะครับ ก็เห็นใจผู้เพิ่นรอนะครับ พอห้าขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับเพราะว่ามัน ทางเพจก็มีนะครับ พบปะกับพี่น้องกล้องคอยอาจจะเอียงอยู่เนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ตั้งกล้องแป๊บนึง สดตำลาวพ่อเฮฮา ถ่ายทอดสดตำลาวพ่อเฮฮา ยี่สิบแปดมกราคมหกสิบเก้า อ่ะมาแล้วมาแล้วนะครับพ่อเฮฮาตั้งกล้องอยู่ นะครับเมื่อนี้อยู่ผู้เดียว พ่อเฮฮาอยู่ผู้เดียวเด้อเมื่อนี้ เอฟ ซี นะครับอำนวยมีจะโป๊ะนะครับอ่ะ นะครับพบปะกับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเมื่อนี้พ่อเฮฮาอยู่คนเดียวนะครับ แม่รัดกับบ่อยู่น้องเบียวกับบ่อยู่นะครับ ก็เลยอยู่คนเดียวอาจจะคุกคักแน่นะครับเมื่อนี้นะครับเอาแข็งๆเลยพี่น้องนะครับ เอาแค้นๆเลยนะครับ พอยห้าจักสิเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้ พี่น้อง พอยห้าจักสิเฮ็ดจังไดนะครับ อ่ะพบปะกับพี่น้องนะครับ ซึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นก็ถือว่า พลาดไปนะครับพอยห้าจับให้บ่ถึงนะครับบ่คาดว่าเก้าสิ คาดบ่ถึงว่าเก้าสิมานะครับ <laughs> ก็เลยบ่ฮอดฮอดแค่แปดศูนย์ศูนย์แปดพี่น้อง ออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์เสยนะครับผู้วิ่งรวดค่อยได้นะครับผู้กลับหัวหก มาเป็นเก้าก็ได้อยู่ว่าสั่นเอาดีใจน้ำนะครับผม ก็สิเปลี่ยนอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เนี่ยดวงของเฮานะครับดวงโชคของเฮาเนี่ยมันอาจจะบ่มาตรงนะครับช่วงช่วงที่ดวงบ่ขึ้นนะครับ อ่าให้แน่กับพิษไปพิษแต้มพลาดแต้มให้บ่ถึงแน่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอยห้าเนี่ยบ่ได้ว่าเจ้าของนี่จะแม่นเสมอไปดอกนะครับให้จำคำนี้พอยห้าไว้ดีๆนะครับ ปตุชนคนธรรมดานะครับ เอฟ ซี บางท่านก็จะได้เห็นแล้วเนาะพอยห้าก็ไปอยู่สวนโพ้นหมู่บ้านนี่ ไปอยู่สวนไปฮอด ในป่าไปหาบึ้งหาหยังเพิ่น <laughs> นะครับผม เพราะว่าอยู่บ้านเลยก็เซ็งนะครับก็เลยไปหัวไปสวนเลยไปถ่ายบรรยากาศอยู่หันไลฟ์สดอยู่หันให้พี่น้องได้เห็นนะครับผมกะมีแนวทางอ่า ความฝันเมื่อนี้ก็มีแนวทางความฝันมาฝากตอนพี่น้องแต่ว่าก็บ่เล่าฝันดอกพี่น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาโดยเลยได้เลยนะครับผม บ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันนะครับให้มาบ่หลายคู่หลายหางนะครับสามตัวเม็ดเดียวนะครับ นะครับสามตัวเม็ดเดียวเนาะคันพี่น้องก็ไปตัดเอาโลดเนาะเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าได้จากนาทีละได้หกนาทีแล้วเนาะ เอฟ ซี มาย่างครับทางพี่น้องทางอ่า YouTube มากันเยอะไหมโอ้สามร้อยห้าสิบแปด พี่น้องทางเพจ เฮฮาพารวยร้อยสิบสามนะครับทางริชาจ๋าห้าสิบสองเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ต้องเบิ่งหน้าพ่อห้าก็ได้ดอกตี้เนาะ นึกสิเบิ่งจักหน่อยอยู่บ่ <laughs> เบิ่งบ่เบิ่งบ่ สิเห็นบ่ล่ะบ่มีผู้คุมกล้องให้ดิคันสิกลับหน้ากล้องก็ กลับได้บ่ล่ะพี่น้องนี่ กลับได้บ่กลับได้อีนี่เนาะ นะครับกลับหน้ากลับหลัง โอ้ยเพิ่นบ่เบิ่งดอก <laughs> ขอให้เขาเด้อพ่อให้ห้าเอ้ยว่าซั่น อ่าสู่ต่อครับรวยๆเฮงๆปังๆว่าซั่นทั้ง อ่า วันนี้เป็นวันของเราจ้าพ่อว่าซั่นคุณเฮงเฮงเฮง นะครับผม เอาทางเพจเป็นยังไงทางเพจ นะครับสวัสดีครับพ่อเฮฮารวยๆครับวาสนา นะครับให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็แล้วกันเนาะนะครับผม เมื่อนี้นะครับ วิ่งรูด ตัวใดพี่น้องทายดูทายดู เอฟ ซี ทายดูว่าพอเฮียห้าสิให้รูดตัวใด ทายมาจากน้อยดูคุยกันเล่นไปก่อนพี่น้องอย่าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น คุยกันเล่นไปก่อนนะครับ เบิ่งอยู่จ้าว่าสันสิ <laughs> คุณคุณนรุมนนะครับสิเบิ่งหนาพอยห้าบ่ เอาลองกลับกล้องดูเนาะกลับได้ไหม มันสิบังกันได้มันบังกันตัวนรุมน บ่ได้ดอกกล้องบังกันกล้องพ่อบังกันนะครับผม นะครับเอาไปเบิ่งทางนั้นก็แล้วกัน หมุนกล้องขึ้นจักน้อยเนาะ หมุนขากล้องขึ้นจักน้อย มันค่อยสิ เนาะ มื้อนี้เอาบรรยากาศ ยามแลง โอ้ยามแลงปะนะยามแดดแอมแซม เอาสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พลอยห้าอยู่ผู้เดียว พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาพบปะกับพี่น้องนะครับเอาผู้เดียวแข็งๆเลยมื้อนี้นะครับเห็นหน้าบ่เห็นหน้าบ่ เห็นหน้าบ่เห็นตะข้อเห็นตะหน้าผากเห็นตะหัวล้านบ่ นะครับ ก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของ ที่พอยห้าอาจจะบ่แม่นนะครับผมเพราะว่ามันหลุดหลุดหลายกว่าเขานะครับนี่พูดตามหลักความจริงนะครับ พูดตามหลักความจริงนะครับเพราะว่าจะ สิให้แม่นเสมอไปเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับพี่น้องการลงทุน ก็ให้ระมัดระวังเอาเองนะครับ ฝันดีฝันเข่า คำว่าพลอยห้าว่าฝันดีฝันเข่าเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยฝันได้ตัวใดนะครับ อ่าเจ้าของตัวเองนะฝันได้ตัวไหนสมมติว่าคืนนี่ฝันได้ตัวใดนะครับ อ่า ให้นักเอาตัวนั่นนะครับมันสิเข้ากันกับพลอยห้าบ่อย่างสี่นะครับถ้าว่าเขาบ่เป็นอย่างนะครับอย่าลืมคำฝันของตัวเองนะครับเป็นตัวตั้ง นะครับแม้แต่พลอยห้าเองก็ได้มาจากฝันพี่น้องได้มาจากฝันเด้อนะครับ ได้มาจากฝันนะครับก็มีฝันเล็กๆน้อยๆนะครับพ่อจับประเด็นได้นะครับมาฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับสำหรับนะช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่บ่บ่แม่นปานใดนะครับหลังจากที่เดือนธันวาผลมาเฮากับเขามาจนฮอด สิบงวดติดพี่น้องแต่รัฐบาลไทยยังบ่ทันหลุดนะครับเอาพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยรอตอนเช้าวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ก็โทรมาหลายถามว่า อ่า อ่าเลขอ่าอิหยังก็ สายด่วนเลขสายด่วน เลขสายด่วนกับพิมพ์ลอกกันแล้วกันเด้อเลขสายด่วนนะครับสายด่วนจะมาประมาณ เช้าของวันที่หนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นเที่ยงของวันที่หนึ่งเลขสายด่วนนะครับ คืองวดที่ผ่านมาเพิ่นเอาไข่มาส่งพอยห้านั่นสายด่วนเพิ่นมาให้ศูนย์สองตรงกันเป๊ะเลยกับพอยห้า ที่ได้มานะครับปรากฏว่าเข้าศูนย์สองนะครับรัฐบาลไทยเด้อ นะครับแต่ว่าสำหรับตำลาวเมื่อนี้ฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับวิ่งรูดไปที่สี่ นะครับผม จับคู่สามตัว สาม สี่เจ็ด สองตัว สามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ด อย่าลืมกลับนะครับอย่าลืมกลับตัวเลขด้วยนะครับแถมมานะครับ แถมมา เป็นเหตุบังเอิญเมื่อวานนี้พลอยห้าไปพูนไปทั้งป่าพุ่นนะครับ ไปหาไปหาบึ้ง ไปหาบึ้งนะครับ บึ้งบ่ขึ้นมาที่พลอยห้าเลยเอาไม้แง่ แง่ตัวหลอดหลอดหลอดแนวทางตัวเลขลงอยู่ในหูบึ้งแง่แง่แง่ไง ปรากฏว่ามีเลขติดขึ้นมาสองตัวสองหางนะครับ สองหาง ศูนย์สามเพิ่มเติมมานะครับในจำนวนเมื่อนี้มีแค่ ร่วมหาคู่หาหางแต่ว่าที่พอยห้า ฝันได้เมื่อคืนนี่คือ สาม สี่ เจ็ด สามตัวเม็ดเดียวนะครับผมเอาพี่น้อง เห็นพลอยห้าบ่เอาหนาออกแล้วบาดนี้เอาเจ็ดร้อยคนเนาะทาง เห็นหนาพลอยห้าบ่เมื่อกี้นี่ ฝันดีไหมวะสัน เห็นบ่พลอยห้าบ่ เห็นเห็นหนาพลอยห้าบ่เมื่อกี้นี่พี่น้อง นะครับ เอาพร้อมที่สิเบิ้งแล้วที่เนาะนะครับ สำหรับแนวทางตำลาวข้ามโขงวันนี้นะครับผม เห็นทุกกล้องบ่โอ้ยลมพัดพี่น้องเอ้ย แผ่นกระดาษ ฮะ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผม บอกจังได้กับบ่คักบอกกับ เอฟ ซี นี่ยันตั้งแต่บ่มวน บอกจังได้บ่คัก เห็นค่ะเห็นค่ะเอา ทาง YouTube เห็นค่ะ ทางเพจให้ห้าพระรวยเป็นยังไงเห็นบ่ เห็นบ่ เอฟ ซี ที่รัก นี่นะครับ เลขหนึ่งสี่นี่เป็นเลขที่ติดมาจากพ่อเฮฮามักมาแตะโดนแล้วนะครับผม ติดมาตลอดนะครับ ออกให้ในแม่เนาะหนึ่งสี่ก็ได้บ่หนึ่งสี่ก็เจ็ดสี่เลยพี่น้อง เนาะ เอาเห็นแล้วพ่อว่าสั้นเอา เห็นทุกช่องทางบ่นี่ พ่อห้าอยู่คนเดียวนะครับ เอาทาง YouTube เป็นยังไงเห็นไป เห็นยังครับทาง YouTube เห็นแล้วไปแล้ว เอาบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะครับเด้อให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องเอาพิจารณาลองเบิ่งนะครับผมหามักหาชอบนะหาดนอกดนใจฝันดีฝันเข้าตรงกับพอยห้าบอนะครับตัวนั้นแหละคือตัวเน้นตัวหนักพี่น้อง นะครับ เอา เอาความฝันเจ้าของเป็นตัวตั้งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมันค่อยๆมีตัวหนักตัวเบานะครับให้มาเพื่อเปลี่ยนแนวทางเด้อนะครับพอยห้ากับบริวาเจ้าของซีเมนต์ไปตลอดเด้ นะครับผม ขึ้นอยู่กับดวงกับเส้นวาสนาของไทเฮานะครับ อ่า ขึ้นอยู่กับเส้นวาสนาของไทเฮาเด้อนะครับ ศูนย์สิมาอีกบอว่าสั่นพอเฮฮาตอบบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอบบ่ได้นะครับ ปกติแล้ว อัน พอยห้านี่สิออกตามหลังอยู่ตลอดดินะครับช่วงมันบ่แม่นนี่ นะครับเอา ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ตรงศูนย์สามจ้าวสันทาง YouTube เอามา พอยห้ากับบ่ได้ฟันธงการันตีหยังนะครับให้มาเพื่อเป็นแนวทางตอนนั้นนะครับปตุชนคนธรรมดานะครับหาแม่นก็คือจังมันแม่นนะครับหาบ่มีก็บ่มีเดิพี่น้อง นะครับให้ตะให้เอาเจ้าของเป็นตัวตั้งดูดวงดูสินวาสนาของตัวเองนะครับผม ว่า เออมื้อนี้สิเป็นยังไงน้อฝันดีบ่น้อจังซี่นะครับ เอา พอห้าสิไปโซ่อยู่ทางหน้าจักหน่อย เอาหน้ารอๆมาให้เบิ่ง เอา พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอนะครับ โปรดระวังเด้อโปรดระวังมิจฉาชีพพี่น้อง โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับ ให้ระวังดีๆเบิ้งเพจ อย่าไปเบิ้งเงินของปลอมนะครับเบิ้งของแท้นะครับผม นี่ ของแท้ตัวเป็นๆนะครับ เอาเห็นอยู่ที่เนาะนะครับ ถามพลอยห้าว่ามักบ่มักหมดทุกตัวอยู่นี่พี่น้องมักหมดทุกตัวนะครับ แต่ว่ากันนี่แหละ ตัวเด่นคือสี่ นี่ครับ ตัวเด่นคือสี่นี่แหละนะครับ ถ้าบ่มาตัวนี้ก็สิมาตัวนี้ก็บ่บ่ได้นะครับนี่นี่ แต่ว่ากะ บ่เพิ่นบ่เพิ่นงามงามงามทุกตัวพี่น้องมือนี่งามทุกตัวเด้อ นะครับสวยทุกตัวสวยทุกตัวนะครับ โอเคเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังแรงใจพลอยห้ามาโดยตลอดนะครับพลอยห้าบ่ลืมบุญลืมคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับ ตั้งแต่ ไหนมานะครับถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี พลอยห้าบ่มีมือนี้แน่นอนนะครับบ่ได้ลืมบุญลืมคุณบ่ได้ลืมศาสตร์ประมาทคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับรักและหวังดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับห้าบ่แม่นบ่ใช่อย่าไหว้พลอยห้าเด้อครับเด้อนะครับให้มาเพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นนะครับ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับให้พี่น้อง โชคดีกันสุขทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับเงินไหลกองทองไหลมาเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงอึ้งตึงพี่น้องอโรพยาปรมาราภา ความบ่มีโลกเป็นลาภประเสริฐนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุขทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่ตอนน้องเพียงเท่านี้ให้พี่น้องโชคดีกันครับสวัสดีและขอบคุณครับผม สวัสดีครับพี่น้อง